ยาวไปจ้า นางรำของอำเภอทุ่งเสลี่ยมนะคะ ตอนนี้ก็เป็นชมรมนะคะ นางรำ ยาวไปจ้า ยาวไปจ้า นางรำนางฟ้านะคะ งานบุญงานวัดงานบวชงานต้อนรับเราไปหมดนะคะ ขอให้ท่านเชิญจ้า เชิบ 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 อ้าว ยาวไปจ้า ยาวไปจ้า ไปซ้อมมาตั้ง 1 อาทิตย์ ม่วนไปพร้อมกันเลยจ้า เป็นนางรำเป็นนางฟ้านะคะ วันนี้ก็งานบุญนะคะ วัดเหมืองนา ก็กับก๋วยฉลากนะ กิ๋นตานก๋วยฉลาก ยาวไปจ้า ยาวไป ลุกเต้นไปด้วยกันเลยค่ะ ชุดสวยๆ มาจากร้านอัญชันให้มาเนาะ โอ้ย สวยงามมาก ขอบคุณค่ะ ที่ได้สวยงาม ใส่แล้วสวยทุกคนเลยค่ะ ยาวไปเลยจ้า แม่ๆ พี่ๆ น้องๆ เชิบ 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 คุณครูออยเป็นผู้ฝึกสอน อุ้ย สวยงาม สวยงาม แล้วก็ใส่สีเสื้อผ้าตามหมู่บ้านนะคะ ม่วนแต๊ม่วนว่า ม่วนแต๊ม่วนว่า ทั้งเพลงช้าเพลงไวเราก็ได้นะคะ คุณขอมาเราก็จัดให้อ่ะ อ้วนอ้วนเชิบเชิบ อ้วนม่วน ก็จะมีขบวนการท่องเที่ยว ก็จะมีขบวนการนางรำนะคะ นางฟ้านะคะ คุณอัญชันตั้งให้ว่านางฟ้า ร้านผ้าโบราณของสุโขทัย ใครใส่แล้วสวย อ้วนๆ ใส่แล้วอ้วนก็สวย อ้วนม่วน ม่วนจ้าม่วน นี่คืออำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัยนะจ้า สวัสดีค่ะ นี่คือก๋วยฉลาก เปิ้นฮ้องว่าก๋วยฉลากนะคะ อันนี้ก็คือการที่ใส่บาตรเนาะ มันล้นบาตรออกมาก็จะได้เป็นตะกร้านะคะ อันนี้นะคะ นางรำก็มาทำบุญด้วยนะคะ ไม่ใช่มารำอย่างเดียวนะคะ อันนี้คือฮ้องว่าก๋วยฉลากนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ